ในดินแดนป่าหิมพานต์ มีราชินีผึ้งอยู่ตนหนึ่ง เธอเป็นราชินีผึ้งที่มีความสาวสวยสะพรั่งและงดงาม ราชินีผึ้งนี้มีนามว่าสร้อยมาลา เธอเป็นผู้ปกครองอาณาจักรรังผึ้งทั้งหลาย ภายในป่าหิมพานต์ ในเช้าวันนี้เมื่อพระอาทิตย์ได้ทอแสงผ่านขอบฟ้า สร้อยมาลาได้บินไปรอบๆรังผึ้ง และสั่งประกาศให้บรรดาผึ้งทั้งหลายได้บินออกไปเพื่อเสาะหาน้ำหวาน ถึงเวลาแล้วที่พวกเจ้าจะต้องออกไปหาน้ำหวาน จงไปเอาน้ำหวานจากดอกไม้ทั้งหลายมาด้วยเถิด เมื่อพูดจบ บรรดาผึ้งงานทั้งหลายก็ได้บินทะยานออกจากรังผึ้ง ผึ้งจำนวนมหาศาลนับแสนตัวได้บินออกไปทั่วทั้งป่า เสียงจากปีกน้อยๆที่บินกระพือดังกระหึ่มกึกก้องไปทั่ว บางตัวก็บินไปที่สระน้ำซึ่งมีดอกบัวหลากหลายสีเบ่งบานชูช่อ ผึ้งนับร้อย บินไปลงคลุกเคล้าเกลือกกลั้วกับเกสรอย่างสนุกสนาน บางตัวก็บินไปที่ดอกกุหลาบที่ส่งกลิ่นหอมยั่วยวน หรือบางตัวก็บินไปตาม ดอกและช่อผลไม้ต่างๆ พวกมันเก็บเกี่ยวเอาเกสรจำนวนมากติดมาที่ขาและลำตัว จนกระทั่งในช่วงสายของวันนี้ เมื่อแดด แสงอาทิตย์ได้เริ่มทอแสงกล้า ผึ้งงานทั้งหลายก็ได้บินกลับมาที่รัง พวกมันได้นำเอาเกสรและน้ำหวานจำนวนมหาศาลกลับมาด้วย กลิ่นน้ำหวานจากเกสรนั้นยั่วยวนใจนัก บรรดาผึ้งงานได้บรรจุน้ำหวานและเกสรลงไปในรังผึ้งแต่ละช่องจนเต็ม ราชินีผึ้งก็ได้บินไปรอบๆ เธอได้ตรวจสอบและดูแลคุณภาพของน้ำผึ้งในแต่ละรังอย่างละเอียด เมื่อน้ำผึ้งได้เต็มจนสุกงอมแล้ว มันก็ได้ส่งกลิ่นหอมยั่วยวนไปทั่วทั้งผืนป่าสร้อยมาลารู้สึกดีใจกับผลงานที่บรรดาลูกผึ้งของเธอเก็บเกี่ยวน้ำหวานมาในวันนี้ กลุ่มผึ้งงานจะเก็บสะสมน้ำผึ้งไว้ในรวงผึ้งจนครบเจ็ดวัน เมื่อน้ำหวานได้เต็มรังแล้ว ผึ้งงานก็จะปล่อยให้น้ำหวานไหลลงไปในถังภาชนะที่เตรียมเอาไว้จนเต็ม เพื่อรอให้มีชาวบ้านขึ้นมาเอาน้ำผึ้งในวันถัดไป ในวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ครบเจ็ดวันพอดี ในช่วงเช้าก็ได้มีชาวบ้านจากหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงในแถบป่าหิมพานต์ พวกเขาจะเดินทางลัดเลาะป่าเข้ามาเพื่อหาองค์ราชินีผึ้งสร้อยมาลา ซึ่งเธอนั้นก็เตรียมการต้อนรับ ให้บรรดามนุษย์พวกนี้อย่างดี และในวันนี้ก็เช่นกัน กลุ่มชาวบ้านพวกนี้ได้เดินทางมาถึงอาณาจักรรังผึ้งของราชินี เธอจึงได้กล่าวต้อนรับกับมนุษย์ทั้งหลายว่า ข้าขอต้อนรับบรรดามนุษย์ทั้งหลาย วันนี้ข้าได้เก็บน้ำผึ้งไว้มากมาย ขอพวกท่านจงได้ชิมดูเถิด หลังจากนั้นกลุ่มชาวบ้านได้เดินไปที่ถังซึ่งได้รองไว้ อยู่ที่ใต้รังผึ้ง มีหลายถังกระจัดกระจายอยู่ตามต้นไม้ ซึ่งองค์ราชินีนั้นได้สั่งให้บรรดาผึ้งงานทั้งหลาย ว่าอย่าไปทำร้ายมนุษย์พวกนี้โดยเด็ดขาด บรรดาผึ้งทั้งหลาย ก็ได้ให้การต้อนรับมนุษย์เหล่านี้อย่างดี จึงไม่มีผึ้งตัวไหนที่บินเข้าไปต่อยทำร้ายผู้คน เมื่อชาวบ้านได้ลองเอานิ้วสัมผัสและชิมน้ำผึ้งนั้นดู พวกเขาก็รู้สึกว่ามีรสชาติที่หอมหวานนุ่มนวลมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เหนือกว่านั้นก็คือ น้ำผึ้งของราชินีสร้อยมาลานั้น มีฤทธิ์อำนาจในการรักษาคนที่มีอาการเจ็บป่วย ราชินีผึ้งจึงได้ถามว่าวันนี้รสชาติของน้ำผึ้งนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ก็มีชายคนหนึ่งชื่อว่าบุญช่วย ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นหัวหน้าคณะกลุ่มชาวบ้านได้ก้าวออกมาแล้วก็บอกว่า น้ำผึ้งของท่านมีรสชาติหอมอร่อยเหมือนเดิม ดังนั้นพวกเราจะขอเก็บน้ำผึ้งไป และจะได้นำไปรักษาคนป่วยที่อยู่ภายในหมู่บ้านด้วย ราชินีผึ้งได้ยินดังนั้นเธอก็ยิ้มอย่างพอใจ และได้กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจงนำน้ำผึ้งนี้ไปเถิด และจงได้รักษาสัญญาที่ได้มอบไว้ให้กับพวกเราชาวผึ้งด้วย เมื่อชาวบ้านได้ยินดังนั้น พวกเขาก็พยักหน้าเข้าใจ อันที่จริงแล้วพญาผึ้งสร้อยมาลา ได้ทำการตกลงไว้กับบรรดามนุษย์ทั้งหลายว่า เธอยินดีที่จะมอบน้ำผึ้งให้ โดยที่จะไม่มีการทำร้ายกัน จะไม่มีผึ้งตัวไหนไปต่อยทำร้ายมนุษย์ที่เข้ามาขอน้ำผึ้งในสถานที่แห่งนี้ เพียงแต่มีข้อแม้ว่า มนุษย์จะต้องช่วยเธอรักษาอาณาจักรรังผึ้ง อย่าให้ใครเข้ามาทำลาย และมนุษย์จะต้องช่วยปลูกดอกไม้ ปลูกผลไม้ในบริเวณรอบๆป่าให้เป็นจำนวนมาก เพื่อให้บรรดาผึ้งงานของเธอสามารถบินออกไปเก็บเกี่ยวน้ำผึ้งได้ทุกวัน ซึ่งบรรดาชาวบ้านก็เข้าใจเป็นอย่างดี พวกเขาได้ปฏิบัติตามที่องค์ราชินีผึ้งได้ขอร้องอย่างเคร่งครัด พวกเขาได้ปลูกต้นลำไยจำนวนมาก อีกทั้งยังมีดอกไม้มากมายในหมู่บ้าน ซึ่งในทุกเช้าบรรดาผึ้งทั้งหลายก็จะได้บินเข้าไปเก็บเกี่ยวเอาเกสรทั้งหลายมา โดยเฉพาะต้นลำไย เมื่อผึ้งงานได้บินเข้าไปเก็บเอาน้ำในเกสร ผึ้งทั้งหลายก็ได้ช่วยผสมเกสรให้ดอกลำไยได้ตั้งท้อง ออกผลมาเป็นลูกลำไยในที่สุด และภายในเจ็ดวัน ชาวบ้านจะเดินทางมาในป่าแห่งนี้ เพื่อมาเก็บเกี่ยวเอาน้ำผึ้งตามที่ได้ตกลงกันไว้ หลังจากที่ชาวบ้านนั้นได้เก็บเกี่ยวเอาน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้ว พวกเขาก็ได้เดินทางกลับไปที่หมู่บ้าน ซึ่งมีผู้คนจำนวนมาก ได้มารอที่จะได้รับน้ำผึ้งเหล่านั้น พวกเขาได้จัดสรรปันส่วนแบ่งน้ำผึ้งที่ได้มาใส่ขวดแก้ว และมอบให้กับกลุ่มชาวบ้าน บุญช่วยนั้นก็ได้นำน้ำผึ้งไปให้กับหมอประจำหมู่บ้าน ซึ่งเขาก็ได้ทำการรักษาชาวบ้านที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่เป็นประจำ เมื่อบุญช่วยไปถึงหมอ ก็พบว่ามีชาวบ้านผู้ชายคนหนึ่งมีอาการเจ็บป่วย เขาอ่อนแรงเหนื่อยล้าไม่สามารถลุกขึ้นมาเดินได้ตามปกติ ซึ่งหมอประจำหมู่บ้านได้วินิจฉัยว่าชายคนนี้ได้หกล้มอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน และมีอาการเส้นเอ็นในบริเวณขาอักเสบ จึงได้นำมารักษาที่นี่ บุญช่วยจึงได้มอบน้ำผึ้งขององค์ราชินี ให้กับหมอประจำบ้าน เมื่อหมอนั้นรับน้ำผึ้งนั้นมา เขาก็ได้นำไปผสมกับตัวยาสมุนไพรที่ต้มและเคี่ยว จากนั้นก็ได้นำไปป้อนให้ชายที่นอนลุกไม่ขึ้นให้ลองกินดู หลังจากที่ชายคนนั้นได้ลองกินยาสมุนไพรที่ผสมน้ำผึ้งเข้าไป ภายในไม่กี่นาทีต่อมา เขาก็สามารถกระโดดลุกขึ้นยืนได้อย่างเป็นปกติอย่างน่าอัศจรรย์ ชายคนนั้นถึงกับร้องออกมาด้วยความดีใจ ว่าเขาหายแล้ว ซึ่งหมอประจำหมู่บ้านเห็นดังนั้น ก็ถึงกับเอ่ยปากชม น้ำผึ้งขององค์ราชินีสร้อยมาลานั้น มีผลในการรักษาดีจริงๆ และในเตียงข้างๆนั้น ก็มีหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งเธอมีอาการเป็นไข้ตัวร้อนมาหลายวันแล้ว กินยาอย่างไรก็ไม่หายเสียที จึงได้รักษาในที่แห่งนี้ หมอประจำหมู่บ้านก็ไม่รอช้า เขาได้ผสมน้ำผึ้งเข้ากับสูตรตัวยาสมุนไพร แล้วนำไปให้หญิงคนนั้นได้กิน หลังจากที่เธอได้รับประทานยาสมุนไพรผสมน้ำผึ้งเข้าไป เพียงไม่กี่อึดใจ อาการไข้ตัวร้อนก็หายไปเป็นปลิดทิ้งอย่างน่าอัศจรรย์ เธอสามารถลุกขึ้นยืนและเดินเหินได้ หายใจได้อย่างคล่องแคล่ว อาการเจ็บป่วยที่มีเมื่อสักครู่ก็ไม่หลงเหลืออยู่เลย ชาวบ้านในแถบนี้รู้ดีว่าน้ำผึ้งขององค์ราชินีสร้อยมาลานั้น มีฤทธิ์ในการรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วย อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาจึงตั้งใจที่จะเก็บและรักษาน้ำผึ้งเหล่านี้เอาไว้ให้ดี น้ำผึ้งของนางพญาผึ้งสร้อยมาลานั้น เป็นที่หมายปองของผู้คนจำนวนมาก ซึ่งก็มีคนที่หวังดี และคนที่มักจะฉกฉวยเอาผลประโยชน์ก็มีมากมายเช่นกัน มีอยู่วันหนึ่ง ราชินีผึ้งได้สั่งบรรดาผึ้งงานให้ออกไปเสาะแสวงหาน้ำหวานตามปกติ ในขณะที่ตัวเธอนั้นได้บินสำรวจรังผึ้งในบริเวณแถบป่า เธอพบว่ามีรอยเท้าของกลุ่มคนจำนวนหนึ่ง และได้เหยียบย่ำเข้ามาในบริเวณแห่งนี้ ซึ่งโดยปกติแล้ว ในอาณาจักรรังผึ้งจะไม่อนุญาตให้ผู้คนภายนอกเข้ามาในที่แห่งนี้ได้ นอกจากนี้แล้ว ราชินีผึ้งก็ไม่ได้สังเกตเห็นความผิดปกติใดๆ จนวันเวลาผ่านไป ราชินีผึ้งและฝูงผึ้งงานทั้งหลาย ก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวเกสรดอกไม้ตามปกติ จนกระทั่งช่วงเวลาที่ครบเจ็ดวัน ซึ่งในวันนี้กลุ่มของนายบุญช่วยก็ได้เดินทางเข้ามาภายในป่า เพื่อเก็บเอาน้ำหวานตามที่ได้ตกลงกันไว้ ราชินีผึ้งสร้อยมาลาได้บินออกมาเพื่อต้อนรับพวกเขาตามปกติ ขอเชิญท่านมิตรสหายของข้า จงได้มาเก็บเอาน้ำหวานไปเถิด เมื่อพูดจบ กลุ่มคณะของนายบุญช่วยก็ได้เดินเข้าไปเก็บน้ำผึ้งที่กระจายอยู่ตามใต้ต้นไม้ในป่า ซึ่งครั้งนี้พวกเขาก็เก็บมาได้อย่างมากมาย กลิ่นน้ำผึ้งหอมหวานที่อยู่ในถังนั้น ได้ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว นายบุญช่วยได้กล่าวกับองค์ราชินีว่า พวกเราขอขอบคุณท่านมาก ที่มอบน้ำผึ้งพิเศษนี้ให้กับเรา มีชาวบ้านจำนวนมากมายที่เจ็บป่วย แต่ก็หายได้เพราะอำนาจวิเศษจากน้ำผึ้งของท่านนี่แหละ ราชินีได้ยินดังนั้นก็ดีใจ เพราะว่าน้ำผึ้งจากที่เธอเฝ้าทนุถนอมนั้น ได้เป็นประโยชน์แก่ผู้คนจำนวนมาก นายบุญช่วยและคณะได้เดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน พวกเขาได้แบ่งน้ำผึ้งทั้งหลายให้กับชาวบ้าน และนายบุญช่วยก็ได้ตรงไปที่บ้านของหมอประจำหมู่บ้าน ซึ่งในวันนี้ก็มีคนไข้เป็นชาย ซึ่งเป็นชาวบ้านที่มีอาการปวดหัวได้เข้ามารักษา นายบุญช่วยจึงนำเอาน้ำผึ้งนี้ยื่นให้พ่อหมอ ซึ่งเขาก็รีบรับน้ำผึ้งนั้นไปผสมยาสมุนไพรที่ต้ม เตรียมเอาไว้ จากนั้นก็นำให้คนไข้ได้รับประทานทันที หลังจากที่คนไข้ได้รับประทานตัวยาผสมน้ำผึ้งเข้าไปก็รู้สึกโล่งศีรษะ อาการที่ปวดและเกิดขึ้นก็หายไปในทันที เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก ในคืนนั้นกลางดึกสงัดของหมู่บ้าน ชาวบ้านทั้งหลายต้องตื่นขึ้นมา เพราะว่ามีอาการปวดท้อง บางคนก็มีอาการท้องเสียท้องร่วง บางคนก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดปกติอย่างมาก ที่จะมีคนเจ็บป่วยด้วยอาการเดียวกัน ในเวลาเดียวกันหลายๆคน ในช่วงเช้าชาวบ้านทั้งหลายก็ได้ไปหาหมอประจำหมู่บ้าน ทุกคนมีอาการเจ็บป่วย ต่างก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ หลังจากที่ปรึกษาหารือกันอยู่นานก็สรุปได้ว่า มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนได้กินเข้าไปแล้วมีอาการเจ็บป่วย นั่นก็คือน้ำผึ้งจากราชินีสร้อยมาลา เมื่อเป็นดังนั้น หมอประจำหมู่บ้านจึงรีบไปนำน้ำผึ้งที่เหลือในขวดมาดู ซึ่งในตอนนี้น้ำผึ้งนั้นเปลี่ยนเป็นสีเขียวและส่งกลิ่นเหม็นเน่าออกมา มันเป็นสิ่งผิดปกติอย่างมาก เพราะว่าเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อชาวบ้านเห็นดังนั้นก็ตกใจ ไม่คิดมาก่อนเลยว่า น้ำผึ้งบริสุทธิ์จากป่าหิมพานต์จะบูดเน่าแบบนี้ได้ ต้องมีอะไรที่ผิดปกติแน่ๆ เมื่อเป็นดังนั้นนายบุญช่วยและคณะก็ไม่นิ่งนอนใจ รีบตรงเข้าไปในป่าเพื่อพบกับนางพญาผึ้ง ผ่านไปครู่ใหญ่ หลังจากที่นายบุญช่วยและคณะได้เดินทางมาถึงป่า องค์ราชินีผึ้งก็ได้บินออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้ม เหตุใดพวกท่านจึงกลับมาอีก ยังไม่ครบกำหนดเจ็ดวันที่จะมาเอาน้ำผึ้งเลย นายบุญช่วยเอาขวดแก้วที่บรรจุน้ำผึ้งที่ส่งกลิ่นเน่ายื่นให้ราชินีสร้อยมาลาดู เมื่อเธอเห็นก็ถึงกับตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น น้ำผึ้งของท่านได้เน่าเสีย คนที่กินน้ำผึ้งเข้าไปก็มีอาการปวดท้อง เจ็บป่วยแทบทุกคน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้าคิดว่าต้องมีใครสักคนแอบเข้ามาในป่าอย่างแน่นอน แล้ววางยาพิษลงในน้ำผึ้งของข้า เพราะว่าข้าเห็นรอยเท้าของคนอยู่ในแดนรังผึ้งชั้นใน ราชินีผึ้งสร้อยมาลาได้ขอโทษนายบุญช่วย และกลุ่มคนที่ติดตามมา เธอไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีคนใจบาปหยาบช้าที่กลั่นแกล้งกันแบบนี้ เพราะที่ผ่านมามีแต่มนุษย์ใจดีมาช่วยเหลือป่าแถบนี้ตลอด ซึ่งนายบุญช่วยก็เข้าใจ เขาสัญญาว่าจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งกับทุกคนในหมู่บ้านให้ทราบ เมื่อเป็นดังนี้สร้อยมาลาคิดว่า เธอจะต้องจัดการอะไรสักอย่าง เพราะคงมีคนไม่ประสงค์ดี ได้ลักลอบเข้ามาวางยาพิษในน้ำผึ้งบริสุทธิ์ของเธอ ดังนั้นราชินีผึ้งจึงได้ตะเตรียมการวางแผนอันฉลาดแยบยลเพื่อหาทางจับคนร้ายให้ได้ เธอได้สั่งให้ผึ้งงานทุกตัวทำงานตามปกติ อย่าได้แสดงอาการหวาดหวั่นวิตกใดๆ ซึ่งผึ้งงานทุกตัวก็บินไปเก็บเอาเกสรน้ำหวาน มาผสมไว้ในรังเหมือนเดิม ราชินีสร้อยมาลาได้บินเข้าไปในถ้ำค้างคาว ซึ่งตอนนี้พวกค้างคาวกำลังนอนหลับอยู่ เธอจึงบินเข้าไปสะกิดที่หัวหน้าค้างคาว แล้วก็พูดขึ้นว่า ท่านหัวหน้าค้างคาว เมื่อเวลากลางคืนเวลาท่านออกหากิน ขอให้ท่านช่วยดูด้วยว่า มีมนุษย์คนไหนได้แอบเข้ามา ในดินแดนรังผึ้งของข้าบ้างหรือไม่ หัวหน้าค้างคาวได้ยินดังนั้นก็ยินดีที่จะช่วยเหลือ ทำตามที่เธอขอร้อง หลังจากนั้นราชินีผึ้งได้บินไปหานกฮูกที่เกาะอยู่บนต้นไม้ นกฮูกสีเทาตัวใหญ่ จ้องมาที่ราชินีผึ้งด้วยดวงตากลมโต ราชินีจึงเอ่ยทักทายแล้วก็พูดขึ้นว่า ขอท่านนกฮูกช่วยเฝ้าเวรยามที่ป่า ในเขตรังผึ้งจะได้ไหม ในยามวิกาลถ้ามีใครลักลอบแอบเข้ามา ให้ท่านช่วยบอกข้าด้วย เมื่อนกฮูกได้ยินดังนั้นก็พยักหน้ายินดีให้ความร่วมมือ ราชินีผึ้งได้บินเสาะหาลัดเลาะไปภายในป่าอยู่สักครู่ใหญ่ จนในที่สุด เธอก็ได้พบกับสัตว์ป่าตัวใหญ่มหึมาที่เธอตามหานั่นก็คือหมี มันเป็นหมีสีน้ำตาล รูปร่างอ้วนพี กำลังนั่งกินผลไม้ มะม่วง อยู่ใต้ต้นไม้ ราชินีผึ้งจึงบินเข้าไปทักทาย พี่หมีจ๋า ขอให้ท่านได้โปรดช่วยข้าด้วยเถิด มีคนร้ายจะมาแย่งน้ำผึ้งไปจากข้า ขอให้ท่านมาช่วยปกป้องด้วยเถิด ข้าสัญญาว่าจะมอบน้ำผึ้งให้กับท่านหนึ่งถัง หมีสีน้ำตาลได้ยินว่าราชินีจะมอบน้ำผึ้งให้เป็นการตอบแทน มันก็ดีใจเป็นอย่างมาก จึงรีบตบปากรับคำทันที วันเวลาผ่านไปทุกอย่างได้ดำเนินไปตามปกติ จนกระทั่งในดึกคืนหนึ่ง ฝูงค้างคาวทั้งหลายได้ออกบินหากินในยามค่ำคืน หัวหน้าฝูงค้างคาวได้สังเกตเห็นมนุษย์ผู้ชายสามคนได้เข้ามาเดินป้วนเปี้ยนในเขตแดนรังผึ้งชั้นใน ซึ่งเป็นเขตแดนต้องห้าม ค้างคาวจึงได้แอบบินติดตามดูก็พบว่าชายสามคนนั้นได้เดินไปส่องดูตามรังผึ้งต่างๆ เหมือนรอดูว่าน้ำผึ้งจะเต็มรวงเมื่อไหร่ แต่พวกนั้นก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่ผิดปกติกับรังผึ้ง ในช่วงรุ่งสางก่อนพระอาทิตย์ขึ้น หัวหน้าค้างคาวได้บินมาหาราชินีผึ้งแล้วรายงานเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อราชินีได้ทราบ ก็ตกใจไม่นึกเลยว่าจะมีคนลึกลับ บุกเข้ามาถึงชั้นในแดนรังผึ้งแบบนี้ ในกลางคืนของวันถัดมา นกฮูกก็ได้บินมาเฝ้ายามในเขตแดนรังผึ้งชั้นใน ตามที่ราชินีได้ร้องขอ มันใช้ดวงตาอันกลมโต จ้องมองในยามค่ำคืน ดวงตาของนกฮูกนั้นมองเห็นในเวลากลางคืนได้อย่างชัดเจน และแล้วมันก็เห็นชายสามคนย่องเข้ามาในเขตรังผึ้งชั้นใน เจ้านกฮูกไม่รอช้า รีบบินไปเกาะที่กิ่งไม้ใกล้ๆ คนกลุ่มนั้น มันเห็นผู้ชายสามคนกระจายตัวไปตามรังผึ้งต่างๆ ดูท่าทางมีพิรุธ คนพวกนั้นเดินสำรวจไปถึงที่รองน้ำผึ้งที่ตั้งวางไว้อยู่ใต้รัง เมื่อพบว่ายังเป็นถังเปล่าอยู่นั้น คนพวกนี้ก็หยุดยืนถกเถียงกัน เจ้านกฮูกจึงเอียงหูฟังว่าคนพวกนั้นคุยอะไรกัน ตอนนี้น้ำผึ้งยังไม่เต็มถัง เราใส่ยาลงไปไม่ได้ ไม่งั้นตัวยาไม่ออกฤทธิ์นะ แล้วเราต้องรอถึงเมื่อไรล่ะ ต้องรอให้น้ำผึ้งเต็มก่อน ต้องเป็นคืนวันที่เจ็ด ค่อยแอบเอายามาหยดใส่ลงในนี้ เมื่อทั้งสามคนตกลงกันได้แบบนั้นแล้ว พวกเขาก็แอบย่องหนีไปอย่างเงียบๆ ในรุ่งเช้านกฮูกก็ได้บินไปหาราชินีผึ้ง แล้วรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เธอฟัง เมื่อเธอได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกโกรธ กับการกระทำอันหยาบช้าของคนกลุ่มนี้ ราชินีผึ้งบินไปที่หมู่บ้าน แล้วรายงานเรื่องทั้งหมดให้นายบุญช่วยได้ฟัง เมื่อนายบุญช่วยได้ยิน ก็ได้ไปปรึกษาเรื่องนี้กับชาวบ้านทั้งหลาย อีกทั้งจะต้องวางแผนที่จะกำจัดคนชั่วพวกนี้ไป วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งถึงคืนวันที่เจ็ด ซึ่งคืนนี้เองจะเป็นวันที่น้ำผึ้งได้สุกงอมเต็มที่จากรวงรัง และจะมีการถ่ายเทน้ำผึ้งลงมาไว้ในถัง ในคืนนี้ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงแสงจันทร์สาดแสงไปทั่วทั้งผืนป่า ทันใดนั้นก็มีเงาตะคุ่มตะคุ่มของคนสามคน กำลังแอบย่องมาทางป่าชั้นใน เมื่อมาถึงชายทั้งสามก็ได้แยกย้ายกระจัดกระจาย วิ่งไปตามถังต่างๆ ในมือของพวกเขาแต่ละคนนั้นได้ถือขวดยาสีเขียวมาด้วย เมื่อไปถึงถังที่รองน้ำผึ้ง ถังแรกชายคนที่หนึ่งก็หยดน้ำยาสีเขียวลงไป น้ำยานั้นได้ลงไปคลุกเคล้าแล้วจางหายไปกับกลิ่นอันหอมหวานของน้ำผึ้ง หลังจากที่หยอดยาแล้ว เขาก็แอบหัวเราะคิกคักด้วยความสนุกสนาน พลางคิดว่าพรุ่งนี้จะต้องมีชาวบ้านกินน้ำผึ้งนี้เข้าไปแล้วท้องเสียอย่างแน่นอน หลังจากนั้นชายทั้งสองคนก็กระทำแบบเดียวกัน พวกเขาเดินไปตามถังน้ำผึ้งที่เหลือ แล้วเริ่มหยดน้ำยาสีเขียวลงไป ทันใดนั้นเอง ก็บังเกิดเสียงคำรามดังขึ้นจากหลังต้นไม้ใหญ่ หมีสีน้ำตาลขนาดยักษ์ได้พุ่งออกมา แล้วไล่ทำร้ายชายทั้งสามคนนั้น พวกเขาต่างร้องตะโกนแล้ววิ่งหนีกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง เสียงที่ร้องโหวกเวกโวยวายนั้นได้ปลุกให้ฝูงผึ้งตื่นมา ฝูงผึ้งงานได้กระจายตัวแล้วบินติดตามคนพวกนี้ ชายคนที่หนึ่งวิ่งหนีไปทางลำธาร โดยมีหมียักษ์วิ่งตามไปติดๆ แต่ไม่ว่าจะหนีไปทางไหนก็มีผึ้งคอยบินรุมต่อย ฝังเหล็กในไว้ตามร่างกาย เขาวิ่งไปจนสะดุดก้อนหินล้มที่หน้าลำธาร แล้วหมีก็เข้ามานั่งทับเอาไว้ไม่ให้ดิ้นไปไหน ชายคนที่สองก็วิ่งหนีไปทางภูเขาที่มีถ้ำค้างคาว แล้วก็พบกับฝูงค้างคาวจำนวนมากพุ่งออกมาจากถ้ำแล้วบินโจมตีคนนี้ ทั้งยังมีฝูงผึ้งบินตามมาสมทบ เขาทั้งโดนค้างคาวกัดและผึ้งต่อย ในที่สุดก็ยอมจำนนหมดเรี่ยวแรงอยู่ตรงนั้น ชายคนที่สามนั้นได้หนีไปทางลานทุ่งหญ้า ซึ่งมีนกฮูกและราชินีผึ้งบินนำฝูงผึ้งงานตามมาติดๆ ราชินีผึ้งได้สั่งให้ฝูงผึ้งงานเข้าไปรุมต่อยชายคนนั้น ทันใดนั้นเอง ก็มีกลุ่มของนายบุญช่วยได้ปรากฏตัวพร้อมกับชาวบ้าน พวกเขาช่วยกันจับตัวชายคนนี้เอาไว้ ในที่สุดคณะของนายบุญช่วยก็ได้นำตัวของคนทั้งสามมาอยู่ต่อหน้าราชินีสร้อยมาลา ซึ่งในตอนนี้พวกเขานั้นมีสภาพสะบักสะบอม เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลและเหล็กใน ใบหน้าบวมปูด เพราะโดนผึ้งต่อย สร้างความเจ็บปวดให้กับพวกเขาอย่างมาก ราชินีสร้อยมาลาจึงได้ถามขึ้นว่า เพราะเหตุใดพวกท่านจึงได้แอบมาวางยาพิษในน้ำผึ้งของข้า ข้าผิดไปแล้ว ที่ทำไปเพราะอิจฉาเลยอยากกลั่นแกล้งน้ำผึ้งของพวกท่าน ถ้าน้ำผึ้งของท่านเป็นพิษ ก็จะไม่มีใครอยากกิน แล้วพวกเราก็จะได้แอบเอาไปขายทีหลัง พวกข้าผิดไปแล้ว อย่าทำอะไรพวกข้าเลย จากการสอบสวนพบว่า ทั้งสามคนนั้นมาจากหมู่บ้านอื่นที่อยู่อีกฟากหนึ่งของภูเขา พวกเขาได้ยินกิตติศัพท์ล่ำลือว่าน้ำผึ้งของราชินีสร้อยมาลานั้น รักษาคนเจ็บไข้ได้ หากได้นำไปขายก็จะได้กำไร แต่น้ำผึ้งนี้ก็ถูกคณะนายบุญช่วย เอาไปให้คนในหมู่บ้านหมดแล้ว จึงอยากจะมาขอแบ่งเอาไปบ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี จึงคิดวิธีนี้ขึ้นมา เมื่อราชินีได้ยินดังนั้น เธอก็ถอนหายใจ แล้วก็พูดขึ้นว่า พวกท่านช่างโง่เขลานัก หากต้องการน้ำผึ้ง ควรมาบอกกับข้า ข้ามีวิธีการที่จะมอบน้ำผึ้งให้กับท่านตามข้อตกลง หลังจากนั้น ราชินีได้บอกชายทั้งสามคนว่า หากต้องการน้ำผึ้งให้กลับไปบอกชาวบ้านที่หมู่บ้านของตน แล้วทำการปลูกป่า ปลูกดอกไม้ ผลไม้ขึ้นมาจำนวนมากๆ แล้วราชินีผึ้งจะส่งผึ้งงานไปเก็บเกี่ยวเกสรที่นั่น แล้วจะนำมาทำน้ำผึ้ง เมื่อถึงเวลาครบเจ็ดวัน ก็ให้มาแบ่งเอาน้ำผึ้งได้ ชายทั้งสามได้ยินดังนั้น เขาก็เข้าใจและยินดีที่จะทำตาม ในที่สุดทั้งสามคนก็ได้ถูกปล่อยตัวไป พวกเขาได้กลับไปปลูกป่า ปลูกดอกไม้ ผลไม้ ภายในหมู่บ้านเป็นจำนวนมาก และทุกวันก็จะมีผึ้งงาน จากรังของราชินีสร้อยมาลา บินไปเก็บเกสรที่หมู่บ้านแห่งนั้น ต่อมาภายหลังชายทั้งสามคนก็ได้เดินทางมาแบ่งเอาส่วนน้ำผึ้งตามที่ราชินีได้สัญญาเอาไว้ หลังจากนั้นน้ำผึ้งของราชินีสร้อยมาลาก็ได้แพร่หลายออกไป ช่วยรักษาคนเจ็บ คนไข้ได้เป็นจำนวนมาก อีกทั้งชาวบ้านเองก็ช่วยกันรักษาป่าไม้ เพื่อพิทักษ์ให้รังผึ้งทั้งหลาย จนในที่สุดทุกชีวิตก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมา